วันนี้หมีเป็ดจะพาไปชิม ร้านอร่อยตลาดน้ำดอนหวายในงบไม่จำกัดอยากกินอะไรกิน อยากซื้ออะไรซื้อ ชิ้นหนามาก
โอ้สุดยอดเราเลือกแบบมีไข่นะคะ
ไปกันเลย
ตลาดน้ำดอนหวายห่างจากกรุงเทพประมาณ 30 กิโลเมตร ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ มีที่จอดรถด้านซ้ายเล็กๆ ถ้าตรงนี้เต็ม เลี้ยวขวาไปจอดลานกว้าง แล้วเดินเข้าทางด้านข้าง ข้ามสะพานมานิดนึงก็ถึงค่ะ โซนแรกจะเจอตลาดขายผักผลไม้ก่อน วัตถุดิบปรุงอาหารต่างๆ ผลไม้ราคาดีมาก ผักก็ดูสะอาดน่ากินค่ะ
ใบเหลียง3มัด50โอ้เข้ามาของกินแล้วนะครับ ขาหมูกรอบ เป็ดพะโล้ แคบหมูกระจกโทษค่ะ ขาหมู อ๋อ แพรสุวรรณรัตน์ โอเค เจอแพรสุวรรณรัตน์อุ้ยนี่สายทองขนมไทย ทำกันสดๆหน้าร้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปังพรนะคะ ก็จะเป็นปังสังขยานมสด อุ๊หมี่กรอบช่างรังวัด เดี๋ยวเราจะมาซื้อหมี่กรอบนะคะ โอเค เดินเข้าไปก่อน ตึง อันนี้ต้มเค็มแม่สงวนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเจ๊ต้อยนะคะ ต้มเค็มเหมือนกัน เราจะค่อยๆเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นขนมของดองของแห้งผักผลไม้นะคะ นี่ก็ยังมีหมี่กรอบอยู่ ปลาช่อนแดดเดียวโลละ280 บาท ขนมตาลป้าไข่อยู่ตรงข้ามกับแม่อรุณขนมไทย โอ้ยถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้มันจะหมดไหมนะ ร้านแกงแม่นวม ดูดีมากเลยอ่ะ ดูดีมากๆ โอ้มาสมานโอ้ซื้อกลับบ้านดีกว่า โอเค เราเจอเป็ดนายโอแล้วนะคะ เดินเข้ามาจะเจอเป็ดนายโอก่อนเนาะ ตัวละ 480 เป็ดย่าง 480 เป็ดพะโล้ 400 ถึง 480 นะคะ แล้วแต่ขนาด แต่ว่าร้านนี้จะมีเป็ดย่างด้วยนะ ร้านเป็ดพะโล้นายโอ อ่ะ ติดกับก๋วยจ๊อบนายตือนะคะ ลูกสาวแม่นวมมีห้อยจอดูดีมาก ห้อยจอเส้นละ100นะคะ นี่เป็นขนมจีนลุงแกละนะคะ เป็ดพะโล้นายหนับนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9:20 ก็ยังไม่ถือว่าแออัดมากนักนะ ร้านนายหนับที่เราสั่งไปเป็ดพะโล้เล็ก 200 บาท ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพิเศษ 70 บาท ทอดมันปลากรายเล็ก 60 บาท ผักตุ๋นมะนาวดองเล็ก 45 บาท ประมาณนี้นะ มันจะย้อนแสงนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ จะได้ไม่ติดหน้าคนอื่นนะคะ ชิมเป็ดเปล่าๆก่อน เค็มนำ หวานตวัดนิดเดียวไม่ได้เป็นเป็ดที่หวานมาก หอมเครื่องพะโล้นะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มนะใช้ได้เลย อันนี้จะลองกินกับน้ำจิ้ม ชิ้นหนามากอ่ะ น้ำจิ้มเป็ดเขาจะเป็น feel คล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับเต้าเจี้ยวนะคะ จะหอมพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีรสเค็มหอมๆจากเต้าเจี้ยวเข้ามาเนอะ อร่อยดี บะหมี่เป็ดพิเศษนี่คือหมี่เยอะมากนะคะ หอมซีอิ๊วดำกับกระเทียมเจียว เป็นบะหมี่ safe safe ที่รสโดยรวมของเขาก็จะเป็นเค็มอ่อนๆ มาตรฐานไว้เผื่อปรุงเอาเอง อันนี้คือเลือด เห็นหลายคนสั่งเลือดกลับบ้านเยอะมากอะแต่หมีเป็ดไม่ได้ชอบเครื่องในอะไรเป็นพิเศษนะคะ กินได้แต่ว่าไม่ได้ชื่นชอบก็เลยไม่ได้สั่งเครื่องในมา แต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะใส่เลือดมาให้นะคะ ชิ้นหนามาก จะมีรสชาติกับกลิ่นหอมๆของน้ำซุปเข้ามาอยู่ในเลือดเป็ด ก็เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก ฟักตุ๋นมะนาวดองเล็ก เปรี้ยวเค็มมันไล่ๆกันเลยอะแล้วก็หอมมะนาวดองนะคะ ทอดมันชิมเปล่าๆก่อนเหมือนเดิม ทอดมันอร่อย ทอดมันยังมีความกรอบข้างนอกอยู่นิดๆนะคะ เนื้อปลาก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เด้งๆดี หอมเครื่องแกงกำลังดีนะคะ ยิ่งกินกับน้ำจิ้มจะยิ่งหวานๆ หอมๆ กินเพลินมากอะ ทอดมันก็จัดว่าดี ชอบมากสุดก็จะเป็นเป็ดพะโล้นะคะ รองมาก็จะเป็นทอดมัน แล้วก็ซุปเนาะ บะหมี่นี่ เฉยๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป เดินซื้อขนมกรุบกริบ ข้างนอกกัน หอยหวานหอยดองเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นซอยจิ๋วจิ๋ว โอ้โห จิ๋วมาก อุ๊ย ลูกลานเชื่อม ทีละฝั่ง สั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ข้าวเหนียวเผือกน้ำกะทิ ซาริม โอ้ย ขนมดอกสโน โอเค ขอ survey ไปให้สุดซอยก่อน ไม่น่าเชื่อ อย่างออนก็หัวชนด้วยเหมือนกัน ห่อหมกปลาช่อน พุงปลาช่อน 100 บาท สอดไส้ผู้พันนะคะ ไปหา ไปไอติมเลยละกัน คาวแล้วก็หวานนะครับ ไข่ระเบิด 59 ข้าวเหนียวมะม่วง 120 ข้าวเหนียวทุเรียน 189 นะคะ แล้วก็จะมี นี่ อะโฟกาโต้ <laughs> เป็นกาแฟแล้วก็โปะไอติมได้ด้วยนะคะ กินอะไรดีอ่ะ เป็นไข่ระเบิดมะพร้าวอ่อนนะคะ ไอติมเขาหอมกะทิหอมมะพร้าวนะคะ สดชื่นมากๆ มะพร้าวอ่อนเขาเป็นมะพร้าวที่อ่อนจริงๆด้วย ให้เยอะมากเลยนะ พระเอกก็คือตัวไอติม กินกับอะไรก็อร่อย แล้วก็ไอติมกาแฟจะหอมเหมือนกาแฟโบราณ ตัวกาแฟเขาเนี่ยจะไม่ใส่ความหวานเลย ใช้ความหวานจากไอติม 2 ถ้วยนะคะ 164 บาท ออกมาจากร้านไอติมนะคะ เจอสามแยกไปซ้ายแล้วกัน อ๋อ ไปซ้ายนะคะ โอ้ ขนมหวานแม่นิดค่ะ ทำใหม่ๆเลยนะครับ อ๋อ สาคูต้น โอ้ ข้าวตู ตอนนี้ประมาณ 9:30 นะคะ ตรงนี้คนเริ่มเบียดกันแล้วเนาะ อ่ะ เราต้องเดินตามเลน เลนอยู่ตรงไหน โอ้ ไม่น่าเชื่อ เราเดินออกมาจนสุดทางนี้แล้วนะคะ ห่อหมกปลาช่อนป้าวันนานะคะ เอาห่อหมกห่อหนึ่งค่ะ อะไรขายดีอะค่ะ
ส่วนใหญ่เขานิยมใบยอ
เอาใบยอห่อหนึ่งค่ะ ตลาดนี่คือเปิดทุกวันปะคะ
เปิดทุกวันค่ะพี่แต่ว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะน้อยหน่อยร้านค้าจะน้อยแต่ก็ของค่อนข้างครบแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยจะหยุดกันเยอะ
อ๋อ วันจันทร์หยุดเยอะ ห่อหมกก็เปิดทุกวัน
วันใช่เพราะอยู่ตรงนี้เราเปิดทุกวันแต่ถ้าจะให้ของแบบค่อนข้างครบแบบก็คือปลายปลายสัปดาห์
โอเค อ๋อ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ประมาณนี้จะเริ่มแม่ค้าจะเริ่มเพราะมันมีแม่ค้าข้างนอกด้วยไง
อ๋อ ช่วงปลายปลายสัปดาห์ร้านจะเยอะ
ประจำคือคนเข็นที่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ห่อหมกป้าวันนามา1นะคะ อันนี้คือใบยอ ราคา 60 บาทนะคะ แล้วก็เราจะเดินกลับไปทางเดิม อันนี้นี่ อันนี้คือร้านขายของเก่า ร้านเก็บวันเก่า ก็จะขายพวกกระติกปิ่นโตทั้งหลายน่ารักน่ารักที่เป็นของโบราณแบบเนี้ย เข้าไปเลือกข้างในได้นะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักตะโก้หนึ่ง ขนมกล้วยหนึ่ง ตะโก้หนึ่ง ขนมกล้วยหนึ่ง ขนมตาลหนึ่ง มันเรียกว่าถ้วยฟู แต่ถ้าเป็นขนมตาลต้องอันนี้ โอเค ขอบคุณครับ โอเค อันนี้เราเดินออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ต้มเค็ม เราต้องกินต้มเค็มอ่ะ มีเริ่มตั้งแต่ตัวละ 80 ไปจนถึง 150 นะคะ ออนเลือกเป็นแบบปลาไข่ 150 บาทนะคะ ต้มเค็มอ้อย ก็คือใส่อ้อยเข้าไปด้วย อ๋อ ขอบคุณค่ะ อันนี้รอบต่อไปเท่าไหร่หรอคะ
รอบนี้เดี๋ยวเรือพร้อมปล่อยเลยรอบต่อไปจะเป็น 11:30 จ้ะ
ท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะคะ คนละ100 บาท แล้วเรือก็จะรอเรานะคะ แล้วเขาก็จะปล่อยเลยนะ เอาไปไปไป เข้ามาทางนี้
ขายที่มาครบยังไม่ครบใช่ไหม
โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10:58 ซึ่งจริงๆเรือเนี่ยจะออกรอบ 10:45 นะ วันนี้มีเลทเล็กน้อย เพราะว่าเขาสามารถสั่งอาหารมาขึ้นมากินบนเรือได้นะคะ แล้วเราก็หอบหิ้วสิ่งต่างๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอามากินบนเรือนะคะ ซึ่ง รอบ 10:45 เนี่ยจะเป็นรอบที่ลงไปไหว้พระได้ด้วย1วัดนะคะ เรือจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดาจะต้องเหมาลำไปนะคะ เรือออกแล้วเรือออกแล้วเรือออกแล้ว
ขออนุญาตให้น้องเขาเดินเก็บบัตรเก็บตั๋ว
ระหว่างนี้เขาก็จะเก็บบัตรเก็บตั๋วนะคะ แล้วเขาก็จะมีเรื่องราว เล่าให้เราฟังเพลินๆนะคะ
ท่านใดโต๊ะไหนแน่นไปนะฮะวันนี้เราผ่านวัดแรกคือ watdonwai นะ พระอุโบสถองค์พระประธานจะหันหน้าลงแม่น้ำนะ
ชิม ชอบ โอ้หอมจริง
ใช่หอมดี จะมีช้อนแค่อันเดียว
ช้อนเดียว
ขนมตาลป้าไข่ห่อละ 35 3 ห่อ100 ขนมตาลหอมเนื้อตาลมากๆ เนื้อนุ่มเด้งดึงเด้งดึง ขนมตะโก้กะทิราดหน้าเข้มข้น หวานมันหอมมาตรฐานค่ะ ขนมกล้วย สูตรของร้านจะผสมเผือกเข้ามาด้วย ความกล้วยก็เลยจะลดน้อยลงไป
เรือแวะให้เราไหว้พระที่วัดหอมเกร็ด แล้วก็ไปเจอกันไม่เกินเที่ยง 5 นาทีนะคะ
ศัตรูมาถึงตัวขนาด
จะมีสะพาน เขาจะสูบน้ำเข้าใต้ท้องเรือ
ขนมใส่ไส้ผู้พัน ไส้มะพร้าวหอมน้ำตาลปานกลาง แต่ตัวแป้งเขาจะมีความเค็มปะแล่มเพิ่มเข้ามา ทำให้กินพร้อมไส้แล้วได้ความเข้มข้นมากขึ้น
ไม่เป็นไรมาไม่ทันเดี๋ยวเรามีเรือพายพาย
ยังเคี้ยวไม่หมดเลยหวาน ขนมอะไรวะเนี่ย
เป็นไงครับ ตลาดน้ำดอนหวายครับ
ยิ่งใหญ่อลังการของกินน่ากินเยอะแยะไปหมดเลย
กินจริงๆแล้วเป็นไงครับ
<laughs> เป็ดดีไอติมอร่อย
อันนี้50 บาทครับ ตัวนี้50 บาท 2ตัวนี้ปริมาณเท่ากันครับ
หมี่กรอบช่างรังวัดเป็นแบบก้อนจิ๋วพอดีคำนะคะ เปรี้ยวอมหวาน เค็มมันจากไข่เค็ม ผสมซอสพริก ถือว่ารสกลมกล่อมมาก นัวแบบล่อลวงให้เรากินหมดกล่องได้เลยทีเดียว
กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปสรุป
ทุกสิ่งอย่างกันที่บ้านไปสรุปดอนหวายวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เป็นตลาดใหญ่ดีนะแล้วก็มีของขายเยอะดี
เป็นตลาดที่มีสินค้าหลากหลาย ติดแม่น้ำบรรยากาศดี แล้วก็นั่งเรือชมวิวได้ด้วย
อืม
นะ3อันดับแรกที่คุณกิตเนศชอบ มีอะไรบ้างคะ
เอาคุณอรอนงค์ก่อนไหม
คุณอรอนงค์เหรอ <coughs> อันดับที่1ยกให้ปลาตะเพียนต้มเค็มป้าต้อย
อื มอืมอืม
เราเลือกแบบตัวละ150 บาทมีไข่นะคะ ไข่มันมันนัว
อืมอืมขายเยอะอืม
รส หวานอมเค็มแบบทุกอนูนี่คือซึมซาบไปด้วยน้ำซุปเด็ด อันดับที่2ยกให้ไอติมกะทิสียาภัย
อืม
เป็นไอติมกะทิที่สดชื่น หอมน้ำมะพร้าว หอมกะทิ อันดับที่3ยกให้ หมี่กรอบ
<laughs>
<laughs> เป็นคนชอบของกรอบ หมี่กรอบช่างรางวัด
กินง่าย
กินง่ายๆเลยกรอบๆหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆกรอบ
ผมก็อันดับหนึ่งให้ไอติมแล้วกัน
ๆไอติมกะทิสียาภัย
อ่า คือเขาบอกว่าเขาไม่ใส่นมสดแล้วเขาก็ไม่ใส่นมข้นไม่ใส่
พิมพ์เทียม
อ่าใช่เป็นธรรมชาติแล้วมันก็สดชื่นอันดับสองให้เป็น เป็ดแล้วกัน
โอเค
อ่าเป็ดในหนับ
ฮะ
อืม อันดับสามให้ มันจะมีหมี่กรอบมีปลาตะเพียนแล้วก็มีห่อหมก ห่อหมกก็ดีนะห่อหมกก็ดีให้ห่อหมกแล้วกันคือจริงๆไอ้สามอันเนี้ยมัน
ไล่เลี่ยสูสี
มันสูสีกันแล้วแต่คนชอบเลยห่อหมกเนี่ยเขาจะทำแบบว่าไม่หวานเลยจะเค็มมันแล้วก็เผ็ดถ้าเป็นใบยอเนี่ยจะขมด้วยคือมันไม่ใช่รสชาติที่ผมชอบนะจริงๆแล้วอะผมจะชอบให้มันติดหวานหน่อยนึงแต่เขาทำ
ถึง
เออเขาทำดีอ่ะเครื่องแกงก็หอมกำลังดีมีปลาให้ด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าพิเศษคือตลาดโซนด้านหน้ามีผักผลไม้ดูดีมากราคาดี ผลไม้จากสวน
อืม
นั่งเรือเสร็จก็แวะซื้อผักผลไม้กลับบ้าน
อืม
ก็น่าจะชิลๆเนอะสบายๆนะคะหวังว่าจะถูกใจสำหรับคลิปนี้นะคะ
ใช่
สัญญาไว้ว่าจะไป ก็ หวังว่าจะถูกใจนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ